วุฒิสภาผู้ทรงเกียรติ
ผู้จัดการกสศพร้อมคณะนำเสนอรายงานประจำปี 2566 ในการประชุมวุฒิสภาและการประชุมสภาผู้แทนราษฎร เพื่อพิจารณารับทราบรายงานกองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษาประจำปี 2566 โดยมีสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรต่างให้ความเห็นชื่นชม
ท่านแรกให้ประชาชนได้รับทราบผ่าน ระบบสารสนเทศในกลุ่มประชากรวัยเรียนที่อยู่ในการศึกษาขั้นพื้นฐาน
และข้อเสนอแนะถึงการทำงานของกสศในการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษา
ชื่นชมเรื่องความมุ่งมั่นตั้งใจ เป็นหนึ่งในรูปธรรมการปฏิรูปประเทศในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา ซึ่งมีไม่มากนัก แต่เรื่องนี้เป็นเรื่องหนึ่ง
ดิฉันเห็นด้วยกับกสศในรายงานฉบับนี้ว่า เราต้องทำงบประมาณในลักษณะแบบบูรณาการด้านการศึกษาเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา หรือ Equity Based Budgeting for Education นะคะตามหลักเกณฑ์ที่กสศเสนอไว้ในหนังสือรายงานอันนี้ดิฉันเห็นด้วย ประเทศไทยเรายังคงมีความเหลื่อมล้ำที่สูงมาก เราจึงยังต้องมีกสศไว้ช่วยเติมเต็มตรงนี้
ขณะที่ความก้าวหน้าโครงการ Thailand Zero Dropout ผู้จัดการกสศได้ร่วมลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อแก้ไขปัญหาเด็กและเยาวชนนอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาหรือได้รับการส่งเสริมการเรียนรู้ตามศักยภาพ Thailand Zero Dropout รวม 11 หน่วยงานโดยมีพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเป็นผู้แทนนายกรัฐมนตรีประกาศความร่วมมือในภารกิจนี้ได้รับเกียรติจากดร.ประสานไตรรัตน์วรกุลประธานกรรมการบริหารกสศร่วมเป็นสักขีพยานการลงนามความร่วมมือครั้งนี้ นอกจากนี้กสศร่วมกับสพฐ.กรุงเทพมหานครเครือข่ายศูนย์การเรียนโดยสถาบันทางสังคมตามมาตรา 12 แห่งพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พ.ศ. 2542 และภาคีเครือข่ายสถานประกอบการภาคเอกชนนักวิชาชีพสาขาต่างๆและชุมชนจัดกิจกรรมเชิงรุก Mobile School เข้าเรียนไม่ได้ให้โรงเรียนไปหาพาโอกาสการเรียนรู้และวุฒิการศึกษาไปให้เด็กและเยาวชนที่หลุดจากระบบการศึกษาในพื้นที่ทั่วประเทศเริ่มต้นนำร่องใน 25 จังหวัด ในงานได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตรดับ กรรมการบริหารกสศร่วมกิจกรรม ผู้จัดการกสศพร้อมคณะผู้บริหารได้เข้าพบนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช เลขาธิการนายกรัฐมนตรีเพื่อรายงานความคืบหน้าโครงการ Thailand Zero Dropout ซึ่งเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลในการแก้ปัญหาเด็กหลุดนอกระบบการศึกษาให้กลับเข้าสู่ระบบการศึกษาที่ยืดหยุ่นและตอบโจทย์ชีวิตรวมถึงหารือการเตรียมความพร้อมทำงานกับ 25 จังหวัดถึงแนวทางการสนับสนุนจังหวัดการทำคู่มือการแนะนำแอปพลิเคชันเป็นต้นรวมถึงการตั้งคณะกรรมการ Thailand Zero Dropout ระดับชาติที่จะเป็นคณะกรรมการทำงานหลักสำคัญในการขับเคลื่อนงานรวมถึงแผนการใช้เงินปีงบประมาณ 2568 เพื่อช่วยเหลือกลุ่มเป้าหมายให้สอดคล้องกับนโยบาย ผู้จัดการกสศ.ได้รับเชิญจากสถาบันวิทยาการตลาดทุน ร่วมงานสัมมนาวิชาการหลักสูตรผู้บริหารระดับสูง 6 สถาบันครั้งที่ 13 เพื่อแลกเปลี่ยนมุมมองเชิงวิชาการด้านการพัฒนา เพื่อความยั่งยืนในมิติของเศรษฐกิจการค้า สังคม ความมั่นคง และกระบวนการยุติธรรม ภายใต้หัวข้อ The Power of Six สานพลังลดความเหลื่อมล้ำนำไทยยั่งยืนพร้อมนำเสนอข้อมูลชุดกลไกตลาดทุนเพื่อส่งเสริมความเสมอภาคทางการศึกษา และการพัฒนาทุนมนุษย์อย่างยั่งยืนในงานดังกล่าว โดยมีคุณสุทินคลังแสง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมเป็นประธานร่วมงาน ผู้จัดการกสศ.ร่วมงานเวทีสานพลังสร้างนวัตกรรมสู่สุขภาวะชุมชนที่ยั่งยืนปี 2567 วาระชุมชนท้องถิ่นร่วมแก้ปัญหาประเทศ พร้อมกับร่วมเสวนาในหัวข้อกลไกขับเคลื่อนการบูรณาการโดยชุมชนท้องถิ่น โดยย้ำความสำคัญของชุมชนและหมู่บ้านคือกลไกสำคัญในการแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำและช่วยเหลือเด็กในทุกมิติกสศ.โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา จัดพิธีมอบประกาศนียบัตรและเข็มสัญลักษณ์แก่นักศึกษาทุนโครงการครูรักถิ่นรุ่นที่ 1 สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีจาก 11 สถาบันผลิตและพัฒนาครู รวมทั้งสิ้น 327 คน เพื่อไปปฏิบัติหน้าที่ในโรงเรียนในพื้นที่ห่างไกลจำนวน 285 แห่งใน 44 จังหวัดโดยมีดร.สิริพงษ์ อังคสกุลเกียรติ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงศึกษาธิการ พร้อมด้วยรองศาสตราจารย์ดร.ดารณี อุทัยรัตนกิจ กรรมการบริหารกสศ.ผู้แทนองค์กรหลักร่วมดำเนินโครงการ และผู้จัดการกสศ.ร่วมกล่าวแสดงความยินดีกับผู้สำเร็จการศึกษาทุกคน นอกจากนี้ กสศ.โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา ร่วมกับมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน ในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี จัดพิธีลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการครูสร้างชุมชนเพื่อเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดาร โดยใช้เครื่องมือและนวัตกรรมด้านการศึกษาที่กสศ.ริเริ่มผ่านโครงการครูรักถิ่นในการพัฒนาศักยภาพครูโดยมีรองศาสตราจารย์ดร.วรากร สามโกเศศ ประธานกรรมการมูลนิธิ CCF เพื่อเด็กและเยาวชน และผู้จัดการกสศ.ร่วมลงนามความร่วมมือการพัฒนาและผลิตครูกสศ.โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ จัดประชุมชี้แจงการเปิดรับสมัครทุนโครงการทุนพระกนิษฐาสัมมาชีพ ปีการศึกษา 2567 ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 30 กรกฎาคม 2567 สำหรับผู้ที่เรียนจบ ปวช ปวส และอนุปริญญา แต่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้ได้รับการศึกษาต่อในระดับปริญญาตรีจนถึงปริญญาเอก ขณะเดียวกัน กสศ.โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างโอกาสการเรียนรู้ ร่วมกับคณะทันตแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ จัดงานปฐมนิเทศนักศึกษาผู้ช่วยทันตแพทย์หลักสูตร 1 ปี ปีการศึกษา 2567 โดยมีอธิการบดีมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ผู้บริหาร และผู้จัดการกสศ.ร่วมแสดงความยินดีกับนักศึกษาใหม่ ผู้จัดการกสศ.พร้อมคณะผู้บริหาร ร่วมหารือกับคุณอภิชีพประสบรัฐ รองประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทย ถึงความร่วมมือในการส่งเสริมการมีงานทำให้แก่นักศึกษาทุน โครงการทุนนวัตกรรมสายอาชีพชั้นสูง ซึ่งจะมีการทำงานด้านฐานข้อมูลความต้องการด้านการจ้างงาน และนักศึกษาทุนแต่ละพื้นที่และรายสาขา หรือ Job Matching ตลอดจนการพัฒนาหลักสูตรระยะสั้นที่รับรองโดยสภาอุตสาหกรรมเป็นต้นกสศ.โดยผู้อำนวยการสำนักพัฒนานวัตกรรมเพื่อสร้างโอกาสเรียนรู้ ร่วมกับภาคีเครือข่าย จัดอบรมเชิงปฏิบัติการแนวทางการทำงานเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกับกลุ่มพ่อแม่วัยรุ่น เพื่อให้หน่วยจัดการเรียนรู้ที่สนใจการทำงานกับกลุ่มพ่อแม่วัยรุ่น โดยได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ดร.สมพงษ์จิตระดับ กรรมการบริหารกสศ.ร่วมแนะนำแนวทางพัฒนาการทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ ปิดท้ายที่กิจกรรมส่งเสริมศักยภาพบุคลากร กสศ.โดยสำนักพัฒนาคุณภาพครูและสถานศึกษา จัดประชุมแลกเปลี่ยนเรียนรู้การยกระดับพัฒนาการใช้ประโยชน์จากระบบฐานข้อมูลสารสนเทศเพื่อการจัดการศึกษาอย่างมีคุณภาพหรือ QInfo เพื่อออกแบบการเข้าถึงข้อมูลสารสนเทศ การใช้ประโยชน์โดยบูรณาการความร่วมมือระหว่างสำนักต่างๆภายในกสศ.เพื่อเป็นเครื่องมือการช่วยเหลือเด็กและเยาวชนที่มีความเสี่ยงในการหลุดออกจากระบบ